สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบลอีกครั้งในรายการ iSudd นะคะ หลังจากที่เราได้ส่งท้ายปีกระต่ายน้ำกันไปเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาของเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้แล้วค่ะ ปีมะโรงงูใหญ่นั่นเอง งูใหญ่แน่นอนว่าถ้าพูดถึงอันดับหนึ่งก็จะต้องยกให้กับพี่คนนี้อนาคอนดาใหญ่มากและอันดับสองนั่นก็คือพี่เหลือมอันดับสามพี่หลามและด้วยความที่พี่เหลือมกับพี่หลามเขาเป็นงูที่สร้างความสับสนให้กับผู้คนทั่วไปได้มากเหลือเกิน หน้าตาของเขาก็เหมือนกันหรือเปล่าลวดลายของเขาก็เหมือนกันหรือเปล่า
งูเข้าบ้าน
สวัสดีครับ
ช่วยด้วยครับงูเข้าบ้าน
งูอะไรครับ
มันเข้ามาในบ้านผมแล้วครับ
ครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ
ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
งูอะไรครับ
น่าจะเป็นงูเหลือมเอ๊ะหรือว่างูหลามเหลือมหรือหลามเหลือมหรือหลามเหลือม
งูเหลือมครับงูเหลือม งูงูหลามครับเออใจเย็นๆครับมีสตินิดนึงครับลองดูให้ดีครับเหลือมอ่ะหลาม
หรือหลามไม่แน่ใจครับ เหลือมหรือหลามเหลือม หรือหลาม
เหลือมหรือหลามครับ
เหลือม ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวขอไป search Google ก่อน
เออเออตกตกลงมันฮัลโหล
ค่ะหลังจากที่เบลได้ค้นคว้าอย่างหนักแล้วก็ใช้คำเดียวกันนั่นแหละค่ะก็คือ python แปลว่างูหลามและงูเหลือมพอลองกดเข้าไปใน Google เพื่อจะหาดูภาพนะคะปุ๊บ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 งูเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าตกลงอะไรมันคืองูเหลือมอะไรมันคืองูหลามแล้วมันจะรู้ไหมอ่ะ
เฮ้ย เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวพี่เก่งจัดให้ สวัสดีครับ ผมเคสมายสเน็กหรือเก่งงูยิ้มครับ เลี้ยงงูมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ที่บ้านนี้มีงูตอนนี้ประมาณ สามสิบ กว่าตัวครับ รักมากเลยครับ
ที่จะเป็นคนมาให้คำตอบในเรื่องที่เบลสงสัยนั่นเองค่ะ เปิดหาดูคำว่า python แล้วเนี่ยแปลได้ทั้งเหลือมหลาม python เนี่ยมันคืออะไรคะ
python นี่ก็คือเป็นตระกูลของงูนะครับ อย่างงูหลามที่ถืออยู่เนี่ยก็เขาจะเรียกว่า Burmese python นะครับ แต่ส่วนงูเหลือมที่เห็นอยู่ในตู้นี้ก็จะเป็น reticulated python นะครับ
มันนี่มันเตรียมทำอะไรคะเนี่ย
จะชาร์จผมเนี่ยแหละครับ
มันมันตั้งเลย
<laughs> งูหลามและงูเหลือมนะครับ แยกง่ายๆเลยนะครับ อย่างงูหลามเนี่ยเราจะแยกจากสีสีสันของงู ลักษณะจะเป็นสีน้ำตาลไหม้นะครับ แล้วจะมีสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยล้อมสีเข้มนะครับ รูปร่างก็จะอ้วนกว่างูเหลือมมากนะครับ แล้วก็ที่ดูง่ายที่สุดก็คือที่ศีรษะของเขานะครับ ที่หัวนะครับ ดูเหมือนตัวอึ่งอ่างนะครับ เหมือนกับเป็นลูกศรชี้สามเหลี่ยมนะครับ ลูกตานะครับ ลูกตานี่ง่ายสุดเลยครับ ดูเป็นสีน้ำตาลไหม้นะครับ ในตู้นี้จะเป็นงูเหลือมนะครับ ลักษณะของงูเหลือมนะครับ สีจะเป็นสีลักษณะน้ำตาลเหลืองนะครับ หรือน้ำตาลแดงส้มอะไรประมาณนี้นะครับ ลายลายที่ลำตัวนะครับ จะเป็นลายลายสีเข้มล้อมล้อมสีอ่อนนะครับ ลายด้านข้างนะครับ จะมีจุดสีขาวๆนะครับ จะมีจุดสีขาวๆนะครับ ซึ่งแตกต่างจากงูหลามนะครับ งูหลามจะไม่มีนะครับ ที่หัวนะครับของงูงูเหลือมเนี่ยจะไม่มีลายนะครับ แต่จะมีเส้นสีดำนะครับ ผ่ากลางระหว่างท้ายทอยถึงปลายจมูกนะครับ ตาดูง่ายสุดครับจะมีสีส้มนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับงูหลามนะครับ
อืมอุปนิสัย
อุปนิสัยงูหลามจะดูเชื่องช้าอุ้ยอ้ายกว่างูเหลือมนะครับ แต่งูเหลือมเนี่ยจะเป็นงูที่ดุแล้วก็เคลื่อนเคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไว หากินเหมือนกันครับในเวลากลางคืนนะครับ ฤดูผสมพันธุ์ก็ใกล้เคียงกันในต้นฤดูหนาว อย่างงูเหลือมเนี่ยก็จะประมาณเดือนพฤศจิกาตุลา
อืม
อ่า ก็จะเริ่มผสมพันธุ์แล้ว
อืม
แต่งูหลามถัดไปอีกนิดนึง ประมาณพฤศจิกาถึงธันวานะครับ ก็ผสมพันธุ์ แล้วจากนั้นประมาณสัก สองสาม เดือน ไข่ก็จะเริ่มเติบโตอยู่ในท้อง การฟักไข่เนี่ย งูหลามนี่จะใช้เวลา สอง เดือนแต่งูเหลือมจะใช้เวลาถึง
อืม
สาม เดือนครับ ลูกงูของงูเหลือมกับงูหลามจะออกในระยะเวลาใกล้เคียงกัน คือประมาณฝนแรกหน้าฝน
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นอาหารการกินเหยื่อจะอุดมสมบูรณ์มากครับ
กินอะไรเป็นอาหารนะคะ
โดยธรรมชาติแล้วเขาจะกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ พวกหนู
อย่างเราเป็นต้น
ใช่ คน คนก็เป็นอาหารได้ครับ ถ้างูขนาดใหญ่ครับ อย่างงูเหลือมเนี่ยถ้าเป็นงูในธรรมชาติหรืองูป่าเนี่ยนะครับ คือคือเราไม่สามารถที่จะจับเล่นได้อย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถกัดคนให้เอ็นขาดได้นะครับ
ไอ้งูที่ไม่มีพิษอย่างเงี้ยมีเขี้ยวปะคะ
เขาจะถือว่าเป็นฟันนะครับ แต่เป็นฟันแหลมๆนะครับ เหมือนเหมือนเข็มเนี่ยนะฮะ
ดูอายุเขายังไงคะ
โดยทั่วไปก็ประมาณปีละเมตรนะครับ
ปีละเมตร
ครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหกเดือนก็เกือบเมตรละ
อายุไขเต็มที่เท่าไหร่คะ
จากการที่ที่เขาศึกษามางูหลามเนี่ยน่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ แต่งูเหลือมนี่ก็ก็ยังไม่มีการศึกษาแน่ชัด
เป็นอมตะไม่กลัวนะเสียวมากเลยอ่ะ
เอาเลย
งูเนี่ยดูเพศตรงไหนคะ
ถ้าเป็นงูเหลือมกับงูหลามเนี่ยเขาจะเรียกเดือยหรือติ่งนะฮะ เดือยงูเหลือมเนี่ยครับ
อันนี้คือตัวผู้หรือตัวเมีย
อ่าตัวนี้ตัวผู้ครับ แต่อายุเขายังน้อยอยู่ครับ จะคล้ายๆเล็บเนี่ยฮะ เห็นไหมอ่า
อ๋อติ่งอันนี้คือเดือยที่เขาบอกกันเลย
เดือยหรือติ่งไม่ใช่อวัยวะเพศงูครับ เขาเรียกอะไรขางู
อ๋อ
ที่ที่พัฒนาหดลงไป แต่จริงๆแล้วไอไอเดือยตรงเนี้ยมันจะใช้ประโยชน์ตอนที่มันผสมพันธุ์ครับ มันจะใช้กระตุ้นเล้าโลมตัวเมีย
อ๋อเขาจะมีการกระตุ้นกันด้วย
ใช่ครับ ซึ่งความเชื่อบางอย่างก็คือเอาเดือยงูเหลือมไปทำของขลังได้
ขอเดี๋ยวขอดูตัวเมียหน่อยค่ะ
อ่าของตัวเมียนะครับ คือถ้าตัวเมียเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นเดือยหรือติ่งเลยนะครับ ไม่มีเลยครับ
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้ไฝเขานะครับ ไฝ
มีไฟด้วย
<laughs> มีไฝ
อย่างงูที่มันตั้งหางขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออฤดูนี้งูเขาจะแบบกำลังกำลังอยากจะผสมพันธุ์กันอยู่ครับ เขาอาจจะได้กลิ่นตัวผู้บางตัวนะครับ แล้วเขาก็ยกหางเชิญชวนตัวผู้หน่อยครับ ประมาณนี้
คำว่าเชื่องของสัตว์พวกนี้เนี่ยค่ะเชื่องแบบสุนัขเลยปะคะเชื่องแบบเรียกมุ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 มา
อ๋อ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คือประมาณว่าเราอุ้มเขาเล่นได้นะครับเขาไม่ทำร้ายเรานะครับ
อ๋ออย่างนี้เป็นต้น
ประมาณนี้
รู้ได้ไงคะว่างูหิวแล้ว
ปกติการให้อาหารงูเนี่ยนะครับ ก็จะให้เป็นลักษณะเป็นเวลา อย่างงูใหญ่ๆก็ประมาณเดือนละครั้ง แต่ถ้างูเล็กๆอย่างนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งครับ
ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยโดนงูกัด
บ้างไหม ถ้าจะโดนจริงๆก็ส่วนมากจะเป็นตัวเล็กๆที่กำลังฝึกอยู่ ตัวใหญ่ๆไม่เคยโดนกัดนะครับ แล้วก็ไม่คิดที่จะให้มันกัดนั้นด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าสมมติหนูโดนงูแบบขณะกำลังถ่ายอยู่ งูรัดขึ้นมาอย่างเงี้ย หนูต้องเอาตัวรอดไงคะ
ถ้าเป็นงูเลี้ยงเนี่ยพฤติการนี้มันจะไม่มีครับ การที่จะเราเล่นๆอยู่แล้วมันจะทำร้ายเรานี่จะน้อยมากนะ
ยังดูอารมณ์งูนี่ดูยังไงคะว่าอารมณ์เนี้ยเราแบบเข้าใกล้เขาได้ อารมณ์นี้เราเข้าใกล้เขาไม่ได้
คือถ้าเป็นงูจากธรรมชาติงูป่าเนี่ยนะครับ คือเขาเขาจะต้องคิดว่าเราไปทำร้ายเขาอยู่แล้ว เขาก็จะพร้อมที่จะชาร์จเราตลอด แต่ว่าถ้างูเลี้ยงเนี่ยเราก็จะดูอารมณ์เขารู้นะครับ อย่างเช่นเขางอคอ อ่าเพื่อระวังตัวอะไรเราก็จะหลีกเลี่ยงเขาหน่อย
อืม กลับบ้านเจองูอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำยังไงคะ
เจองูอยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นงูตามธรรมชาติ
อ่า
มัน
ถ่ายรูปขึ้น เฟซบุ๊ก ก่อนเป็นอย่างแรกเอ้
ถูกต้องครับ
ย
อ่า ส่วนมากงูพวกนี้จะจะหนีน้ำมา ฝนตกน้ำท่วม
อ่า
ถึงมาอาศัยถึงบ้านเรา หรือไม่ก็ตามเหยื่อมา สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือ อย่าไปพยายามเข้าใกล้หรือจับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญหรือมีประสบการณ์ ไม่ควรจะไปยุ่งครับ หรืออาจจะลองยุ่งดูเพื่อเป็นประสบการณ์ก็ได้ ทางที่ดีที่สุดเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ ถ้าจับไปอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้
อันนี้เป็นงูอะไรเอ่ยแมวอาจจะเจอเซอร์ไพรส์หลังจากที่บ้านน้ำลดแล้วไอ้คืองูอะไรคะ
อ่าเป็นงูงวงช้างนะครับ เป็นงูน้ำขนาดใหญ่ของไทยนะครับกินปลาเป็นอาหารนะครับอ่า
อืม แย่ได้ไหม
งูชนิดนี้จะไม่ไม่ดุร้ายไม่ก้าวร้าวครับ จะสงบเสงี่ยมนะครับ
อืม
ปล่อยอยู่บนบกก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเหมือนแบตหมด
แบตหมด
แบตหมด
ลืมชาร์จแบตมา
อ่าถ้าอยู่ในน้ำเขาก็จะเคลื่อนไหวได้ได้ดีกว่าอยู่บนบกนะครับ
ต่อไปก็จะมาดูวิธีการจับงูใหญ่ที่ถูกต้องกันนะคะ
วิธีการจับงูขนาดใหญ่ แต่ต้องเป็นงูเลี้ยงนะครับ เราต้อง สัมผัสให้เขารู้ตัวก่อนว่าเราจะมาเล่นกับเขานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการให้เหยื่อหรือว่าเป็นศัตรูจะมาทำร้ายเขานะครับและการจับนี่ก็คือเราก็จะสาวๆใต้ท้องเขานะครับ ทิ้งน้ำหนัก นะครับ ให้เขาให้เขาแบบไม่ได้รับน้ำหนักด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ แบกน้ำหนัก กระจายน้ำหนักกันไปครับ นะครับ
แล้วสำหรับอีกวิธีหนึ่ง สำหรับอันนี้เป็นวิธีการจับงูที่เป็นงูธรรมชาติจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ
ถ้าถ้าในจังหวะที่เราไม่สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับก็คือห่วงเนี่ยนะครับคล้องไปที่คองูนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูดห่วงนะครับปุ๊บถ้าเป็นงูธรรมชาติปุ๊บพอเราลูดปุ๊บงูก็จะไปพันที่ ท่อของเรานะครับ แต่อันนี้คือเป็นงูเลี้ยงเราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาพันได้นะครับหลังจากงูที่ที่เราคล้องคองูปุ๊บแล้วงูพันที่ท่อ พี วี ซี ของเราแล้วนะครับ เราก็จับท่อ พี วี ซี เนี้ยยัดใส่กระสอบนะครับ แล้วก็คลายเชือกนิดนึงงูก็จะถอนหัวออกไปเองนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ
อีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นวิธีการเคลื่อนย้ายงูนั่นเองจะเอางูไปเที่ยวหรือว่าเอางูไปฉลองขึ้นบ้านใหม่ในปีมะโรงนะคะ ก็ดูที่พี่เก่งเหมือนเดิมค่ะ
งูเล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะใส่กล่องพลาสติกหรืออะไรไปได้นะครับ แต่ถ้างูใหญ่ๆเนี่ยการใส่กระสอบเป็นการที่สะดวกที่สุดนะครับ งูเลี้ยงมันจะง่ายนิดนึงนะครับ อ่าเราก็จับหัวเข้าไปใส่กระสอบไว้ก่อนปึ๊บแล้วก็ รวบรวบแล้วก็ค่อยๆไล่เขาครับแย่แย่เขาให้เขาเลื้อยเข้าไปเองครับ จักจี้เขานิดนึง ไม่ยากครับ สำหรับงูที่ชินชินกับคนแล้วนะครับ แบกกลับบ้าน
มีเรื่องอะไรที่เขาจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะพี่เก่ง
เลี้ยงงูใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือเวลาเราทำความสะอาดต้องแยกเขาจากที่เราทำความสะอาดเลยเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนไหวหรืออะไรเนี่ยเขาอาจจะนึกว่าเป็นเหยื่อถ้าเราให้เหยื่อเราไม่ระวังตัวนี้เราอาจจะโดนมันชาร์จควรจะอยู่สองคนขึ้นไปของพี่เนี่ยให้เป็นน่องไก่หรือไก่ตายนะครับแต่พี่เอาที่คีบที่คีบถ่านเนี่ยคีบให้แต่งู
อืม อ๋อ
งูมันไม่ได้เห็น อ่าไก่ตายมันเห็นมือเรามันเห็นความร้อนจากมือเราเป็นหลักแหย่เข้าไปปุ๊บพุ่งสวนมาเลยอะไรประมาณนี้ฮะ
สัมผัสความร้อนจาก
จากอ่าตรงตรงช่องที่ใต้เหนือปากนะฮะเห็นไหมฮะรูๆนะฮะจะเป็นรูรับเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับงูใหญ่ๆเนี่ยเอ่อมันก็เหมือนกับเลี้ยงเสือหรือสุนัขรอตไวเลอร์นะครับถ้าเกิดมันมันผิดพลาดอะไรมันก็อาจจะถึงชีวิตได้
ปัญหาแบบยุ้มยิมยิบย่อยเลยนะคะของคนที่เลี้ยงงูแล้วแบบจะต้องเจอแน่นอนเลย
ปัญหาแรกเลยคือคนรักไม่ชอบ
ที่บ้านไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้
อ่าไม่เข้าใจคือคนอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงมากแต่แฟนไม่ชอบ
อืม อ่า
อันนี้แหละปัญหาที่เลี้ยงไม่ได้แหละครับสองงูขนาดใหญ่เนี่ยพอเลี้ยงไปเขาจะใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารกินเนื้อที่กินจุ
อืม
อ่าอาจไม่สามารถอาจจะเลี้ยงต่อได้
อืม จนไปเลย
อ่าอาอาอาจจะเป็นเช่นนั้น
พี่แบบคิดเห็นยังไงกับการให้อาหารเป็นกับอาหารตายมันมีข้อเสียข้อดีต่างกันยังไงอะคะ
ก็คือต้องมีอาหารเป็นบ้าง
อืมอันนี้คือตามหลัก
ตามหลักแต่งูที่พี่เลี้ยงเนี่ยพี่ปรับให้เขากินของตายทั้งหมดงูก็จะเชื่องขึ้น
อ๋อ
โดยโดยที่เขาไม่ต้องมีการล่าสมมุติเราปล่อยหนูหรือปล่อยไก่ลงไปเนี่ยมันก็จะวิ่งใช่ไหมงูก็เกิดการกระตุ้นในการล่าได้อะไรจากการเลี้ยงสัตว์พวกนี้จริงๆแล้วผมมาเลี้ยงสัตว์หลายชนิดนะครับก็คืองูก็เป็นเป็นสัตว์ที่โปรดที่สุด
อืม
เพราะว่าหนึ่งมีร่างกายขนาดใหญ่กำยำและสามารถที่เราสามารถที่จะเลี้ยงให้เชื่องได้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของเรา
อ่า
เหมือนคนที่เลี้ยงสุนัขใหญ่ๆแล้วก็งูเหลือมเนี่ยยังสามารถพัฒนาสีสันและลวดลายได้มากมาย
ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบงูใหญ่อยากจะเลี้ยงงูใหญ่แต่ไม่เคยเลี้ยงเลี้ยงงูอะไรมาก่อนเลยเริ่มเลี้ยงที่งูใหญ่เลยอย่างเช่นงูเหลือมงูหลามได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่าเวลาที่เรานำเขามาเลี้ยงเนี่ยเราก็ไม่ได้นำเขาลักษณะงูใหญ่มาเลี้ยงอยู่แล้วครับเราก็ต้องเอาลักษณะของลูกงูถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือซื้อตามฟาร์มเพาะเลี้ยงนะครับอันนั้นคืองูจะไม่ไม่ใช่งูธรรมชาติเขาจะไม่เคยออกไปต่อสู้หรือว่ามีศัตรูตามธรรมชาติมาก่อนเขาจะเห็นมนุษย์แบบอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม โบราณบอกว่าเจองูให้ยืนเฉยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเองกับ
ถูกต้องครับ
อ๋อนี่คือถูกค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
วิ่งหนีได้ปะคะ
จริงๆแล้วไม่ควรจะวิ่งไงครับ
อ๋อ
คือเจองูเนี่ยในลักษณะไหนก็แล้วแต่สมมุติงูเห่าหรืองูอะไรเนี่ยเขาอาจจะแผ่แม่เบี้ยมามองเราแป๊บหนึ่งพอเราอยู่เฉยๆปุ๊บเขาก็จะหันหัวหนีไป
อืม
นะครับ
เวลาที่พี่ไปเห็นคนที่ เขาแบบใส่กางเกงหนังงู เข็มขัดหนังงู รองเท้าหนังงู หมวกหนังงูอย่างเงี้ย พี่รู้สึกสะเทือนใจแบบไอ้ใจร้าย
จริงๆพี่ก็เปิดเปิดใจกว้างนะ ถ้างูถ้างูหรือว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นอ่ะมาจากสัตว์ที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาเพื่อเพื่อทำการค้าอย่างนี้โดยเฉพาะ ไม่ใช่ว่าไปจับงูจากธรรมชาติแล้วมาทำ
ก็ต้องขอบคุณพี่เก่งมากๆเลยนะคะ ที่พาแบบว่าเป็นลูกสมุนมาที่สตูดิโอ ihere เยอะขนาดนี้ สำหรับปีนักษัตริย์ที่ชงกับปีมะโรงในปีนี้ได้แก่ ปีจอ ปีฉลู ปีเถาะ และปีมะโรง ขอให้ทุกท่านโชคดีในปีนี้ iSudd ขอสวัสดีค่ะ
เก็บขี้งูกันหน่อย กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ขี้งู
พี่งูค่ะ